สวัสดีครับครูเคนนะครับเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียน Dancing Hands Playroom นะครับ ก็จริงๆแล้วเราเริ่มจากการที่เราเนี่ยก็มีลูกก่อนครับแล้วก็ไปศึกษาเรื่องอะไรที่มันเหมาะกับเขาบ้างแล้วก็มาพบว่า EF เนี่ยมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยที่จะทำให้น้องๆแบบเติบโตขึ้นมาก็โดยเฉพาะลูกของเราเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยกับโลกในยุคปัจจุบันที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วก็มีความยากอยู่นะครับก็คิดว่า EF เนี่ยเป็นทักษะสำคัญก็เลยเป็นที่มาของโรงเรียนนะครับแล้วทีนี้จะทำไงให้พัฒนา EF ได้ดีเราก็มาคิดว่าเอ๊ะเราก็มาพบว่าการใช้ศิลปะเนี่ยจะทำให้น้องเขารู้จักตั้งเป้าหมายลงมือทำไม่กลัวเลอะยอมรับกับความผิดพลาดมีจินตนาการสนุกไปด้วยในขณะที่ได้พัฒนา EF รู้จักมีความรับผิดชอบในตัวเองรู้จักยั้งคิดไตร่ตรองแล้วก็เพราะฉะนั้นการที่อยู่ที่บ้านครับมันจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ทำร่วมกับน้องๆได้เช่นเริ่มให้เขารู้จักแน่นอนอย่างแรกเล่นก็ต้องรู้จักเก็บของเล่นด้วยตัวเองหรือ extend ออกมาหน่อยว่าเอ้ยมีหน้าที่ในการกวาดบ้านอาจจะเริ่มจากกวาดห้องของตัวเองโซนของเล่นตัวเองก่อนเริ่มจะไปห้องเก็บของอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเริ่มรู้ว่าอ๋อเขาก็มีหน้าที่มีความรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกับคนอื่นนะคือเราเนี่ยจะทำเป็น environment เนาะคือแน่นอนอะขนาดผมเองก็ต้องบอกก่อนว่ากับลูกอะครับเราอะจะเป็นเหมือน safe zone ของเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เขาอยู่กับเราเขาก็จะมีแบบบุคลิกหรือมีลักษณะนิสัยแบบหนึ่งแต่เราเนี่ยจะสร้าง environment ที่เรียกว่าปลอดภัยให้เขาแล้วก็จะมีคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญสังเกตการเรื่อง EF คอยไกด์เขาและเมื่อจบคลาสเราก็จะกลับมา feedback ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังว่าตอนนี้ EF ในด้านต่างๆมีพัฒนาการไปในด้านไหนบ้างคืออยากจะให้กิจกรรมที่มันได้ลงมือทำได้ขยับตัว ออกไปแบบ โดนแดดโดนดินโดนหญ้า หยิบของจับของอย่างนี้ครับ เพิ่มทักษะชีวิตด้วยศิลปะเลอะก็ลบล้มก็ลุก